ยกน้ำรอเลย ยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอเลยยกน้ำรอเลย
นี่บริเวณทางเข้าปั้ม PT นะครับ PT บ้านไร่
เป่าไว้ข้างหลังนะครับห้ามถ่ายรูป
ชาวบ้านนี่แน่นหมดเลยนะครับ อ้าว ไลฟ์สดกันเฉพาะกิจเลยนะฮะ ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลยนะฮะ เดี๋ยวนิมนต์ท่านพักชั่วคราวที่นี่นะฮะ
แล้วก็กลับบ้าน แล้วน้ำก็
ท่านนายอำเภอมาแล้วครับนายอำเภอบ้านไร่นะครับ
ใช่ นั่นครับ
เอาผ้าออกด้วยครับ
น้ำมนต์เอาไปให้ลูกชายที่อยู่อ่ะ
เอาผ้าที่บาออกด้วยครับ
ใส่ไปอาบใช่ใช่ใช่
เอาผ้าที่บาออกด้วยครับไว้หลังเลยครับ
ป้าออก เตรียมจะไหนยกน้ำไหวยกเลยนะครับ เอาพวงมาลัยไว้ที่แขนนะครับห้อยแขนไว้ครับผมห้อยข้อมือ
เอากระเป๋าไว้ข้างหลังครับ
ขวางครับขวางแถวขวางแถวขวางแถวแล้วขวางแถว
ยกไหวยกเลยฮะน้ำยกไหวยกเลยนะครับ
โอ้โหแน่นเลยนะครับ พวงมาลัยก็คล้องแขนไว้นะ
พวงมาลัยไว้ที่ข้อแขนนะครับเนี่ยไว้ข้อแขนนี้ฮะใส่ข้อแขนไว้ครับครับ
วางกับพื้นก่อนนะเดี๋ยวท่านไม่เคาะให้พรให้นะ
จับน้ำด้วยนะจับน้ำด้วย
ยังบอกเวลาไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันเขาถามนี่ยังบอกไม่ได้เลยเห็นจะออก
ไม่เกินชั่วโมงไม่เกินชั่วโมง
น้ำยกน้ำไหวยกเลย
เดี๋ยวเข้าหลวงปู่เข้าเสร็จเดี๋ยวประชุมทีมแพทย์กับทีมอาจารย์เนี่ย
มาเลยครับมาเลยเร็ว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 
ไม่เฉพาะเรา เรื่องโรงพยาบาล
มือไว้กระเป๋าซ่อนไว้กระเป๋าตังค์เยอะกว่ายาย
เอาไว้ข้างหลังแล้วนั่ง ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ เอาสะพายแล้วก็ไว้ข้างหลังได้ครับ
ถอดหมวกด้วยค่ะถอดหมวกด้วย
ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วย
ได้เลยครับอย่างนั้นเลย
เร็ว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 กระเป๋าเอาหลัง
ไม่เป็นไรพนมมือ10 นิ้วพอหลวงตาท่านเดินธุดงค์ท่านไม่เดินบิณฑบาตไม่มีอะไรถวายก็ได้ อย่าขวางเลยลูก นิมนต์ครับนิมนต์ครับ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เดินตามผมเลย โยมเขานั่งไหวอยู่หลบเขาก่อนหลบเขาก่อนโยมเขาไหว เขาขาไม่ดี ถอยหลังไปหน่อยลูกเอ้ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปอยู่นู้นเลยอยู่นู้นเลยไปอยู่นู้นนู้นเจ้าของไปอยู่นู้นเลยเจ้าของไปอยู่นู้นเลย เจ้าของอยู่นู้น อยู่กับพื้น อยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมา เฮียอยู่นี่เลย เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยแหมเจ้าของใครไล่เจ้าของไปไหนได้ นั่งเลยนั่งเลยอย่างนี้เลย พี่เอาใบไม้ออกทีมันปลิวมานะฮะนี่ขอบคุณเฮียถาวรมากนะครับขอบคุณมากนะฮะแล้วก็นะครับเนี่ยลูกๆนะฮะครอบครัวนะครับของปั๊ม PT บ้านไร่นะฮะ อันนี้เป็นเจ้าของครับผมเจ้าของนะครับ เจ้าของปั๊มครับหลวงปู่ ยกน้ำเลยยกน้ำถวายยกน้ำ ยกเลยครับยกสองมือเลยสาธุ ครับ ไปครับเนี่ยนิมนต์ครับ งั้นเดี๋ยวขอพื้นที่เลยนะครับขอพื้นที่เลยนะครับขอพื้นที่ เอาน้ำดื่มเอาไว้บนโต๊ะก่อนช่วยยกไว้บนโต๊ะก่อน ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลยนะครับอันนี้ชื่อปั๊มPT หจกเลยฮะหจก บ้านไร่สัมพันธ์นะครับอ้าวเฉพาะกิจเลยนะฮะใช้มือถือเลยผมนี่ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นด้วยเมื่อกี้ลืมหยิบเจ้าของร้านอาหารนี่คุณอะไรฮะ
ผมเข้มครับ ครับผมที่ร้านอาหารบ้านสวนครับ
ฝากหน่อยที่นี่มีอะไรอร่อย
อ๋อที่นี่ก็มีปลาร้าสมุนไพรครับข้าวมันปลากายครับ
ครับ
แกงเขียวหวานห่อ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด10 โมงครับปิด4 ทุ่มครับ
ใครที่ผ่านมาแถวนี้จับ GPS มาว่า
ร้านอาหารบ้านสวนเสิร์ชได้เลย
อ๋อโอเคครับขอบพระคุณมากครับนี่เจ้าของสถานที่นะฮะอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะหลวงตาบุญชื่นมาพักชั่วคราวที่นี่นะครับ แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับภายในปั๊มนะครับ ก็เดี๋ยว จะคงจะต้องปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นี่ฮะภาพบรรยากาศนะฮะในปั๊มนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมนะฮะ EP ต่อไปเดี๋ยวเจอกันที่โรงพยาบาลบ้านไร่ครับสวัสดีครับ